วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ Royal Concert Orchestral Composition by Her Royal Highness Princess สิริวัณวรีซึ่งจัดขึ้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แขนเปียกเลย
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษา
ดูดิ แจ๊บตอนไหนอะโอ้ตาลอย ตาลอย
ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คือฟินโอ้โอ้หาวหาว
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์อุปถัมภ์มูลนิธิ
เป็นสาวเป็นนางหาวไม่ปิดปากเลยลูก อ่ะ แม่จะขายไม่ออกก็เพราะอย่างนี้แหละ
Royal Bangkok Symphony Orchestra
โอ้ จะขายลูกสาวยังไงอะหาวอย่างเงี้ย
และองค์ประธานจัดงานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ฟินฟิน
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับวงดุริยางค์
ดูหางดูหาง โอ้ตาลอยตาลอย
Royal Bangkok Symphony Orchestra
โอ้ย ฟิน
ไว้ในพระราชูปถัมภ์ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
โอ้ ตาโตตาโต
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อ Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ บี เอส โอ จนถึงปัจจุบัน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
ถ้าแย่หูก็จะฟินไหมมือแย่หูฟินนะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานดนตรีของวง
เออเออนวดหูนวดหูสปาสปา นวดหนูอ๋อฟินฟิน อ๋อ
Royal Bangkok Symphony Orchestra ให้เจริญก้าวหน้า
อ๋อ
สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้วง
อ๋อหาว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 สองรอบ มันเป็นยังไง
Royal Bangkok Symphony Orchestra นำบทพระนิพนธ์สี่บทเพลงมาบรรเลง
ได้ข่าวว่าวันนี้นอนทั้งวัน อ้าว อ้าวจับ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 แล้วจ้า
เทียโรฮิวกินผู้อำนวยเพลงชาวเบลเยียม
ได้ข่าวว่าวันนี้นอนทั้งวันอ่ะลูกหึ
นายปีโตรกูเดลิสศิลปินนักเปียโนชาวกรีก
นอนทั้งวัน
และนายนิคลาส
อุ้ยไม่เห็นหาง ว่าด้วยเรื่องของความฟิน <laughs> โอ้โอ้เกาหัวคือคือคือจะตาลอย
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่
ฟิน
สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ้ห้าค่ะ
<laughs> โอ ยเป็นลูกนี่มีความสุขเนาะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตรายการ
มีความสุขมากๆโอ้ยคนช่วย
Royal Concert Orchestral Composition
คนช่ ว ย
by Her Royal
โอ้ยลูกสาวนอนน่ารักจังเลยลูก โอ้นอนนอนนอน เราห่มผ้าให้ลูกนะห่มผ้าอะนอนนอน นอนนะ อืมคนช่วยนอนคนช่วยนอนนะลูกคนช่วยนอน คนช่วยนอน